ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็กำลังไปส่ง
จะนับแล้วอ่ะ
อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ที่ชำไว้ในถุงดำต้นละยี่สิบบาทนะครับขอบคุณลูกค้าที่ อำเภอฟ้อไร่จังหวัดหนองคายนะครับ ที่อุดหนุนไปวันนี้หนึ่งร้อยต้นนะครับทางสวนก็แถมไปหนึ่งร้อย เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต้นแถมไปยี่สิบห้าต้นนะครับครับขอบคุณมากครับ ก็จะส่งแบบโลพาเลตนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับ นะครับถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับไร่ประณิตานะครับ
หมดไหมเนี่ยเที่ยวเดียวนะ
ครับ
แล้วไม่ต้องไปเด้อ
อ้อยคั้นน้ำนะครับ คือท่านลูกค้าไปปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นท่อนนะครับตัวนี้ เตรียมแปลงแล้วก็ลงปลูกก็จะแตกกออย่างรวดเร็วนะครับ ครับอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับรสหอมหวานสายพันธุ์แท้นะครับ จากไร่ประณิตานะครับ ไร่ประณิตานี่ก็อยู่บ้านหนองเดินหมู่ที่สองตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้านะครับ นะครับก็มีอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีเวลานี้ครับแก่พร้อมที่จะ ให้ลูกค้าไปหีบขายนะครับ ก็รับเยอะนะครับถ้าเป็นตันก็กิโลละสองบาทนะครับทักมาได้เลยนะครับ แต่ก็ว่าให้มาตัดเอาเพราะว่าไม่มีคนงานที่สวนนะครับนะครับ ขายเป็นตันไปเลยนะครับโลละสองบาทนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าเอาคนงานหรือทีมงานมาตัดเอาเลยนะครับ นะครับ เวลานี้อ้อยพร้อมแล้วนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ หลายอย่างนะครับ การกำลังซื้อนะครับแล้วก็พอได้นะครับก็ ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับที่ทำเกษตรนะครับสู้ๆนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับช่องบ้านสวนไร่ประณิตาหรือเพจไร่ประณิตานะครับ ก็มามาอีกแล้วนะครับนะก็มาเพิ่มอีกนะครับ แถมให้วันนี้จัดโปรให้เลย นะครับไร่ประณิตานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต้นนะครับ อันนี้ก็จัดส่งทั่วประเทศนะครับภาคเหนือภาคใต้ตะวันออก นะครับอีสานตะวันตกนะครับนะ ไปรษณีย์ไทยนะครับ นะครับ อี เอ็ม เอส ด่วนนะครับต้นไม่ไม่เสียหายไม่ช้ำนะครับเป็นตู้โลพาเลตนะครับ นะครับ นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ